มันเมื่อกี้นี้ไปดูแล้ว เขาล็อกไว้ <laughs> มีแต่ขนนกเต็มไปหมดเลย <laughs> ไม่ได้เปิด
ไม่ใช่
หอ หอสูงแล้วไหมหอสูงเขาเรียกหอสูง ตรงนี้มันสายเอเชียปะ ถ้าหลวงแผ่นดินหมายเลขสามสิบสองเอเชียไป ชัยนาทนครสวรรค์ไง
ฟอร์จูเนอร์ยังเป็นรถ
โอ้มันทำฉลาดว่ามัน
รถ
ซื้อที่ให้ไปทะลุทางเข้าด้านหลังเลยนะทางเข้าออกด้านหลังได้เลยไม่ต้องออกไปถนนใหญ่เอเชียเพราะว่าถ้าออกไปเอเชียต้องไปกลับไปยูเทิร์นไกล
ครับผม ใช่
แต่ถ้าใครอยู่ฝั่งนู้นก็เข้าเอเชียได้เลย โอ้
นี่รถสถานีชาร์จ อี วี
ฮะ
ไฟฟ้าชาร์จ charge station
อ๋อเนี่ย อี วี Station เอ่ออันนี้มันของ ชาร์จรถไฟฟ้า เดี๋ยวนี้ก็มีสถานีชาร์จละ อันนี้ บางที่ก็ชาร์จฟรีบางที่ก็เสียตังค์คือมันเป็นระยะเริ่มแรกของการ เปิดเปิดเอ่อให้ใช้งานเขาก็อาจจะมีโปรโมชั่น ชาร์จฟรี <laughs> บ้างแล้วแต่นะ แต่เวลาคนมัน แบตจะหมดนะชาร์จฟรีหรือเสียตังค์มันก็ต้องชาร์จอ่ะ โอ้ใช้ได้เลย เปิดหูเปิดตาดูท็อปสิงห์บุรี มีรถสองแถวนะสิงห์บุรีอินบุรี เออรถเออ
รับส่งนักเรียน
เออรถระหว่าง ระหว่างอำเภอเนาะ
เดี๋ยวนี้เป็นรถโรงเรียนโดยตรง
เหรอ
แล้วก็ สองแถวก็น้อยลงเยอะ
เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีรถสองแถวแล้วนะ
แล้วก็ ก็เลยเอา
เข้าเมืองสิงห์บุรีลพบุรีอ่างทองกรุงเทพ
มาดัดแปลงเป็นรถรับส่งนักเรียน
ทางออก ทางออกก็เข้าได้ทางเข้าก็ออกได้ <laughs> แล้วมันเป็นทางร่วมกันนะ เออ บางทีก็ออกอย่างเดียวเข้าอย่างเดียว
กลับไปนอนเลยนะ
นะ
ไม่ก่อน กลับไปนอนเลย พักผ่อน
พักผ่อน
ในหลักนี้ต้องนอนพักผ่อนให้นอนเยอะๆพาราไปแล้วสองเม็ด
ปรับเปลี่ยนยางรถมอเตอร์ไซค์ อืม
พันมิลลิกรัม
ชมเมืองสิงห์บุรี ระหว่างเดินทางกลับ
เนี่ยเวลาผมทำเพลงจะมีที่ทำดนตรีนะ ตัวน้อยก่อนนะ
เหรอ
เป็นเครือข่ายของแกรมมี่ นี่เขาก็ทำให้แกรมมี่เลย
ไปดูอยู่เมื่อกี้นี้ดู ดูซัมซุง เอ สิบสี่มั้ง ห้าเก้าเก้าเก้ากับหกเก้าเก้าเก้า
หกพันขาดบาทเดียว
ขาดบาทเดียวหกพันกับขาดบาทเดียวเจ็ดพัน
สเปคสเปคเป็นไง แรมเหรอแรมเท่าไหร่
ก็โอเคอยู่นะ มันมัน มัน
แรมสี่หรือแปด
สี่ สี่กิกแล้วก็ อ่าหน่วยความเอ่อ
ภายใน
เอ่อ storage ก็ ร้อยยี่สิบแปดกิก
เออ ก็ประมาณนี้
ก็โอเคอยู่แต่ว่าถ้าอยากเอาแรงๆก็โน่นละ เอ ยี่สิบสาม เอ ยี่สิบสามก็โหราคาก็
เป็นละเป็นละหมื่น
สามหมื่นกว่าเลยแหละ
อ๋อ หลายเท่าสี่ห้าเท่า
สามสามหมื่นกับสี่หมื่น แยกไกรสอนราชสีห์โอ้นี่ไง ไกรสอนราชสีห์ เมื่อวานเรามาจาก ลพบุรี รถ บัสแดงพัดลมก็มาตรงนี้ ข้ามสะพาน สะพานบางระจันตรงนี้ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา เนี่ยเดี๋ยววันนี้ไอ้ขากลับนี่เราอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำ ไอ้อีกฝั่งหนึ่งของสะพาน <laughs> อนุสาวรีย์ค่ายบางระจัน สะพานบางระจัน ลาดต้นน้ำ นี่นะแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงที่ไหลผ่าน ตัวอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีโว้ย ตกใจหมดนึกว่ามอเตอร์ไซค์โดนเบียดนี่ขึ้นไปวิ่งบนทางเท้าเฉยเลย น่ากลัวมากอ๋อ โรงแรมนี่นะมองเห็นวิวแม่น้ำเลยนะ โรงแรมอะไรนะเออแสงชัยฮะ
ใช้แสง
ฮะ
ใช้แสง
ชัยแสงเพชร
อ่า
ต้องเลือกห้องที่อยู่ฝั่งติดแม่น้ำหรือหรือเปล่าหรือมีห้องฝั่งเดียว <laughs> ข้างชัยแสงโอ้ชัยแสงนี่น่าจะเป็นแบบ เจ้าของกิจการหลายอย่างนะ
ครับ
department store โรงแรมมั่งอะไรมั่ง
สมัยผมเรียนหนังสือ
ตลาดสดมั่ง รวยมั่งเนี่ย
ครับสมัยผมเรียนหนังสืออาชีวะนะ
<laughs> ฮะ
เรียนอาชีวะ
เหรอ
จากปวชเนี่ยเขาขายเสื้อผ้าอยู่ท่ารถบขส
อ๋อ
ด้วยวิสัยทัศน์ของเฮียแกแกก็ เริ่มทำห้าง
วิสัยทัศน์กว้างไกลนะ
ใช่
วัดพระนอนจักรีวรวิหารอนุสาวรีย์วีรชนค่ายบางระจัน บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน National Telecom Public Company Limited
เมื่อก่อน ก่อนรวมกับไปรษณีย์เป็นในการโทรศัพท์แห่งประเทศไทย
เออเออ
กสท
กสทแคทแคทไง ก็รวมกับเอ่ออะไรนะ T ที
มาโทรศัพท์ ที โอที
โอที นะ
องค์การโทรศัพท์
องค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทย รวมกันเป็นแคทเอ้ยรวมกันเป็น เอ็น ที ละ National โทรคมนาคม National Telecom
สัญญาณมันน้อยก็ใช้ร่วมกันดู
อืม เดี๋ยวว่า
ต้องเป็น
ย่านโอ้ช่วงนี้มัน
เป็นพันธมิตรกัน
ช่วง
ถ้าตั้งระบบ
ช่วงเลิกงานเนี่ยเนี่ยดู ดู ดูความ โอ้โหโทรศัพท์เนี่ยมันเจล เอ่อลิ liquid crystal หรือว่าเจล เจลเหลวอะนะ มันตกกระแทกแล้วมันเจลเหลวมันก็ละลายนะ มันก็จะลามไปทั่วโทรศัพท์แล้วเนี่ย ต้องต้องต้องรีบเปลี่ยนแล้ว พอทางนั้นแล้วจะจะแตะอะไรไม่ได้เลยอย่างเงี้ยมันแตะไม่ไม่ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย
รถไฟฟ้านี่ที่เห็นบ่อยนี่ก็ เอ็ม จี กับ บี วาย ดี นะไม่เห็นบ่อย
บีวาย ดี เอ่อ
บี วาย ดี เอ็ม จี
เอ็ม จี แล้วก็เทสลา
อิสระไม่เห็นเท่าไหร่
โอ้เทสลามันของแพง <laughs> ของ ของราคาสูงมันมี บี เอ็ม ด้วยนะ มีเบนซ์ด้วยนะ แต่ราคาแบบโอ้โหแบบ
วอลโว่ด้วยยุโรปยุโรปนะ
หลายล้านอะ
เป็นรถยุโรป
<laughs> แต่ว่าถ้า เอ็ม จี เนี่ย เอ็ม จี จะอยู่หลัก เจ็ดเจ็ด
ลิขสิทธิ์มันเป็นของอังกฤษแต่ว่าจีนไปซื้อมา
ใช่อยู่ประมาณสักเจ็ด เจ็ดแสนกว่ามั้ง แล้วก็ถึงล้านต้นๆอ่ะ เอ็ม จี นะ
อืม
คือ โอ้อันนี้มันเกียร์ออโต้เหรอ อ้าวไม่ทัน แดงใจวาย อันนี้ก็แยก
สารเมือง
แยก แยกศาลหลักเมืองตัวนี้ศาลหลักเมืองนะฮะเห็นไหมทางซ้ายมือเนี่ยกลับรถรอสัญญาณไฟ
ถ้าไปป่วยว่ากันว่าจะขับพาเข้าไปเที่ยว
อันนี้
เดี๋ยวเอากลับไปนอนก่อน
ข้าง ตรงไปในข้างในเป็นอะไรนะ
บางระจัน
แต่ย่านเมืองเก่าน่าจะไปทางซ้ายมือเนาะ
ใช่
เอ่อที่เราไป ตะเวนกันเมื่อวานนี้โอ้ตรงนี้ไงป้าย
ใช่
แยกศาลหลักเมือง ซิตี้พิลล่า ซิตี้พิลล่าชัย โอ้อันนี้เหรอที่เขาเรียกตลาดมันเหมือนกับไม่มีร้านค้าเลย
ขายเฉพาะใหญ่สุดวันเสาร์
ฮะ
ก็จะมีนัดใหญ่นะมาทั่วประเทศอะวันเสาร์ แล้วก็มีวันอาทิตย์เล็กแล้วก็มีวันพุธเล็ก
อ๋อเสาร์อาทิตย์
แต่ใหญ่สุดวันเสาร์
ก็จะคล้ายๆกับคึกคักหน่อยก็เหมือนกับตลาดจตุจักรที่กรุงเทพเนาะ คึกคักเสาร์อาทิตย์เนาะวันหยุดนี่นะ
คนไกลๆอะมากัน
อืม
เมื่อวาน มาซื้อเนี่ยผมก็อุดหนุนไปสามพันกว่าบาทสามพันร้อย
ฮะ
ซื้อปั๊มลมตัวหนึ่งแล้วก็แม่แรงยี่สิบตันสองตัว
อืม
เอามาใช้
ห้าหกเจ็ด
เรื่องการ ยกบ้านดีดบ้านบ้านมันเอียง ฝนมันตก เราเอาบ้านนกดาวไปวางกับพื้นดินแล้วบ้านจะเอียง
ดินมันทรุดนะ
อ่ามันอ่อนตัว มันต้องไปดีดก่อนและปูนรอง
เอ๊ะถึงว่าอยู่ว่าเอ๊ะตลาดนัดคลองถมทำไมมันเงียบจังเลยแสดงว่า แต่เมื่อวานนี้ยังคึกคักอยู่เลยเนาะ
อ่า
ไฟแดงนี้ยังน่าจะเป็นไฟแดงหลักคือมันมา มันมาทุกทิศเลยอะ มาทั้งจากในเมืองมาจากอินบุรีมาจากที่ไปนครสวรรค์ไปอ่างทองมาจากฝั่งโน้น
เนี่ยเขากำลังจะทำเป็นวงเวียน
ใช่ไหมให้รถวนไปได้เลยฮะเป็นวงเวียนนะ
อ่า ตรง ตรงไกลอ่าตรงไกลสอนกับตรงนี้แต่ว่าวงเวียนอยู่ข้างบน หรือไงเนี่ยไม่รู้กันนะมันคือมันบายพาสอะสามารถบายพาสได้
อ๋อ อ่าบายพาส
แต่ยังไม่รู้วิธีการ ออกแบบของเขา
หอนาฬิกา ม
แล้วก็มีโครงการของอบจจะทำสกายวอล์คข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาให้คนเดินแล้วก็มีที่
ี อินบุรีสิบสี่กิโลเมตรโอ้โหก็ไม่ไกลนะ
มีจักรยาน อบจก็มีเดี๋ยวก็จะทำสกายวอล์คเดินข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
อ๋อสกายวอล์กเป็นจุดเช็คอินของ คนที่มาเที่ยว
อ่าใช่ก็ประมาณประมาณเก้าสิบสี่ล้านเนี่ย
สิงห์บุรี อืม
ก็มีงบอยู่แล้ว
เมืองโบราณบ้านคูเมืองวัด
ก็ที่บ้านผมไงที่เรา
วัดวัดสารโคดมฮะ
เมืองโบราณบ้านเมืองที่เรามานอนกันนะครับ
อ๋อนู่นเหรอเป็นเมืองโบราณเหรอ
เออเนี่ยเนี่ยโบราณบ้านใช่
ที่อินบุรีนะ ก๋วยเตี๋ยวเรือเมืองสิงห์
บ้านสองหลัง
แหล่งโบราณคดีบ้านคูเมืองนะ อืม เป็นรูปแม่น้ำ <laughs> เป็นกับปากน้ำโพเลย
เนี่ยน้ำมัน
ตำนานแม่ลาโอ้
เนี่ยน้ำมันมาเนี่ยข้ามทางทางกำแพง ท่วม
ช่วงเอ่อ
สองปีท่วมสามปีท่วม
เออช่วงฤดูน้ำหลากเนาะ
อืม
น้ำน่าจะเอ่อขึ้นมานี้แสดงว่าตัวเมืองเก่าสิงห์บุรีน่าจะเป็นจุดที่อยู่สูงจากระดับน้ำมากเลยนะ
เขาเรียก
คือเขาเขาเขาเดินไป
เขาเรียกสปริงเวย์
ฮะ
คือ อ่า
สามเวียน
ตัวแม่น้ำเนี่ยเขากว้างประมาณห้าร้อยถึงหนึ่งกิโล
ตรงไหน
พอมันล้น พอมันล้นเนี่ยมันก็จะเข้าท่วม
มันจะเอ่อออก
ลามอ่า
เออมันจะเอ่อออกมาตรงนี้เลยนะ
ก็อันนั้นก็ก็เป็นสปริงเวย์หมายถึงว่า
โอ้สปินเวย์อ่ะ
ให้น้ำเนี่ยมันลอดไปถึงบ้านไป
เออให้มันรอดไปเลยอ่าอ่าอ่า คือถ้าเราไปสร้างบ้านชั้นเดียวหรือว่าบ้านบ้านที่ไม่มีใต้ถุนมันก็จะไปขวางทางน้ำนะ
มีมีหลังคา แล้วก็แช่เน่าอย่างนั้นเนี่ย
เออวัดโพลังกา
ดีนะที่แบบชั้นดี ดีงบประมาณเขาน้อยอะไรเงี้ย คนยากจนเขาก็อยู่เพิงอยู่ ชั้นเดียวกันไม่มีงบ
อืม
ทำสองชั้น
ยามเย็นๆโอ้ หัวโรงเรียนอนุบาลสิงห์บุรี
มันก็ติดกับอบต
ผู้ปกครองมารับ นักเรียนนะนะ
พอมารับเนี่ยรถจอดเต็ม
ลานเจ วิมล
บางทีเขาก็มีเรียนภาคค่ำเรียนติวเข้มกันต่อ
กศนนะ อ๋อละ
นี่รถฮอนด้าตัวนี้เมื่อก่อนแปดแสน ตอนนี้น่าจะประมาณ
ราคาลงมาแล้ว
น่าจะหกหมื่นถึงแสนต้น
เออฮะ
ๆมันหายไปเยอะเหมือนกันนะมูลค่า
อืม อันนี้ วัดสถิตวัฒนาราม นี่เข้าสู่เขตบางกระบือแล้ว
ครับอันนี้เขาเรียกดอนกระต่ายอะไร
ดอนอะไรนะ
ดอนกระต่าย
ดอนกระต่ายแสดงว่าเมื่อก่อนต้องมีกระต่ายเยอะ
น้ำท่วมแล้วตรงนี้จะเป็นดอน กระต่ายก็จะมารวมกันตรงนี้
เอ่อพอน้ำท่วมกระต่ายก็จะมาอยู่ที่ดอน
เพราะฉะนั้นชลประทานเขาก็ฉลาดเขาก็เลยมาตั้งศูนย์ชลประทานตรงนี้
เออ
เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดคือแม่น้ำเขาไม่ท่วมในตัวนี้ชลประทาน เขาจึงเรียกดอนกระต่ายเป็นจุดที่ว่า
ดอนกระต่ายนะ สำนัก อะไรโครงการชลประทาน สิงห์บุรี
ไม่ท่วม
ไม่ท่วมเพราะมันเป็นดอน
คือเขามีหน้าที่ในการบัญชาการเรื่องน้ำ
เออ
ถ้าตัวเขามีปัญหาขึ้นมาเนี่ย เขาก็จะการช่วยเหลือการประสานงาน ไม่ได้
เมืองโบราณบ้านบัว อุทยานแม่ลาราชานุสรณ์ โอ้ถึงขนาดอุทยานนะ
เขตพระราชฐานนะ
ตะวันนา
เขตพระราชฐาน
รีสอร์ท วัดสะเดา บางระจัน
ราชาอนุสรณ์พระราชาเสด็จใหญ่
บางระจันนะอ่ะ อ๋อ
เขาก็เลยทำสถานที่ไว้ให้สวยงาม
อุทยานแม่ลาราชานุสรณ์อ๋อนี่เหรอ
ใช่เพื่อนประเทศท่านเสด็จบ่อย มาเป็นการ
เข้าไปลึกไหมเข้าไปลึกป่ะ
ก็พอสมควรเป็นการส่วนพระองค์
โอ้ต้องต้อง
ถ้าอยู่แถวลำน้ำแม่ลา
ต้องต้อง ต้องไปรถเครื่องนะ
ครับรถใหญ่ก็
วัดโชติการาม
รถใหญ่ก็ได้
ไม่ต้องไป ต้องไปรถเครื่องขึ้นไปคือหมายถึงว่า ถ้าเดินถ้าปั่นจักรยานเนี่ยอาจจะลำบากต้องไปรถเครื่องก็หมายถึงว่ามอเตอร์ไซค์จักรยานเอ้ยมอเตอร์ไซค์รถยนต์เนี่ย
เนี่ยตรงไปเนี่ยสิบกว่ากิโล
อ่า
แล้วก็ซ้ายไปทางแยก
โอเค
วัดน้ำผึ้งเข้าไปหน่อย
อ่า โอเคอ่ะเอาไว้แค่นี้ก่อนครับ
ไปมา